เมื่อเวลาต่อมาในพุทธศักราช 2310 ลืมสคริปต์เลย กรุงศรีอยุธยาได้เสียแก่พม่า พระเจ้าตาก จึงได้รวบรวมกองกำลังจากจันทบุรีขับไล่พม่าจากกรุงศรีอยุธยาทั้งหมด จากที่เสียกรุงไปเพียง 7 เดือน
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหมอข้าตีแห่ฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทานักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีที่ฝ่าทัพโตปูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จันหลับไหลแหกวงล้อม อ้อมออกจากกรุงศรีเข้าไปตีเมืองจันทร์ลงมือถือดาบอย่างมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตากฝากฝังกรุงอยุธยา วันข้างหน้าข้าจะมาทวงคืน
ถ้ารู้ตัวว่าสุขภาพไม่ดีก็ไม่น่ามาร้องเพลง หลายครั้งหลายคราว ที่กรุงศรีอยุธยาจะต้องเผชิญกับข้าศึกแต่ก็รอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นมาได้เมืองไทยมีเอกราชจวบจนทุกวันนี้เพราะเราเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือคนไทยผู้ยิ่งยง คือลูกหลานตั้งมั่นเจตจำนงสืบทอดเจตนา เหนื่อยกายจะยิ่งฝ่า เหนื่อยใจ จะยิ่งฝืนปกป้องพื้นดินให้ยั่งยืนเฉกเชนบรรพชนไทย ปกป้องพื้นดินให้ยั่งยืนเฉกเชน นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
หลายรอบแล้ว ลูกหลานเอ้ยแต่นั่นก็เป็นเรื่องราวในอดีตแต่จวบจนปัจจุบันพุทธศักราช 2552 ได้มีนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ได้ถือกำเนิดขึ้นจากช้างป่ากลายมาเป็นช้างคู่บารมีของพระมหากษัตริย์ ในนามของ ช้างก้านกล้วย
หนทางที่ต้องเดิน ให้ฉันเผชิญความจริง จะทิ้งละได้อย่างไร เมื่อหัวใจเราเลือกทางนี้เองอาจต้องเสีย ต้องแลกอะไรอ่อนล้า เรี่ยวแรงแค่ไหนแต่ว่าฉัน จะใช้หัวใจ นำทางฉัน ไป ก้าวสู่หนทางที่ต้องเดินพร้อมเผชิญทุกสิ่งจะไม่ทิ้งไม่ท้อไม่ท้า แม้จะเข็นใจ เชื่อในหนทางที่ต้องไป แม้ยากเย็นสักเท่าไร ใจยังคงมุ่งไกลไปสู่จุดหมาย ปลายทางเราทุกคนจะอยู่เคียงกัน
น่ารักจังเลย
โค้ช
ทีมที่สองที่บอกว่ามาจากสวนสัตว์ดุสิตนะคะ ก็คือเป็น
ใจเย็นครับเดี๋ยวครับคุณสุนันท์ครับ บางทีถ้าเกิดเรามองข้ามไปบางสิ่งบางอย่างตลกเราอาจจะไม่เห็น พี่หนุ่ม
พยายามมากเลย
พี่ครับผมเคยศรัทธาพี่
จงศรัทธาต่อไป
ครับพี่ครับ
นิดนึงและทีมที่สองนะคะเป็นทีมนักพากย์จากภาพยนตร์เรื่องก้านกล้วยสอง
ทีมที่หนึ่งครับทีมที่หนึ่ง
ทีมที่หนึ่ง
ทีมที่หนึ่ค่ะทีมที่หนึ่งค่ะ
ก็ใครพากย์อะไรกันบ้างสองคนนี้ไม่น่าใช่นะครับ
ใช่ เอาคนแรกเลยดีกว่า
ใช้ไมค์หรือไวเลส
ไวเลส
ผมพากย์เป็นก้านกล้วยครับ
ก็เป็นพระสุพรรณกัลยาค่ะ
ผมก็เป็น จิตริศครับเป็นจิตริศก็ตัวนู้นนะฮะเป็นจิตริศ ไม่รู้เขาคิดอะไรเขาเอาผมไปพากย์เป็นจิตริศเนี่ยเขาบอก
ในการพากย์นี่ยากไหมครับในการพากย์นี่ยากไหมครับ
ยาก
ตอบเยอะไหม
พี่เสียงดังให้ผมใจเสียนะครับเนี่ย
โอ้
พอแล้ว
ไอเราเนี่ยไอ้ร้อน
ไม่เดี๋ยวก่อน
พอแล้วพอแล้วไปฟัง commentator กันบ้าง
พิธีกรนี่ไม่เท่าไหร่นะ แต่เมื่อกี้นั่งอยู่เนี่ย
ไอ้กรรมการเนี่ยเอ๊ะ
ครับ
ยังให้คะแนนค่ะ
สนใจทางนี้หน่อย
ถามคอมเมนต์เลยเอ้าครับคอมเมนต์เลยครับว่าไงครับกรรมการเรา
ค่ะ
อันนี้นะอันนี้ทางนี้ครับทางนี้ฮะมองทางนี้ฮะทางนี้ฮะ
เดี๋ยวนี่เขาร้องเพลงกันแล้วรู้เรื่องไหมเนี่ย
ผมจะพูดแล้วกันให้คุณวีรภาพเขามองไปทางนู้นกันแล้วกัน ฟังทีมแรกแล้วทำให้ผมรักผืนแผ่นดินไทย
โอ้โห
ฟังดูแล้วฮึกเหิม โดยเฉพาะคนที่มาร้องที่ในจันหนวดเขี้ยว
ชอบมาก
ร้องไปหนวดหลุดไปโอ้ยผมชอบ
พี่หนุ่มครับอนาคตผมจะเป็นอย่างพี่ให้ได้ครับ ผมจะมาติดหนวดนี้ให้ได้
เอาไปทางอื่นดีกว่ามีอย่ามาทางนี้
โดยเฉพาะนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่คุณแก้วอภิรดี ฟังแล้วรักแผ่นดินไทย ฆ่ามัน
ไม่ใช่อ่ะนี่เป็นทีมที่หนึ่งฟังกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยว
กระเช้าก็โหวตเข้ามาเยอะๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวไม่พูดอะไรบ้างเลยเหรอคะ
พูดหมดแล้วมีอะไรอยากจะบอก Girls' Generation ไหมครับ
คือน่ารักมากครับ
ภาษาเกาหลีได้บอกเต็มๆแน่นอนนะครับกลับมาพบโชว์กับ Girls' Generation ในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
เอาละค่ะมาถึงทีมที่ทุกคนรอคอยนะคะกับทีมที่2แม้แต่คณะกรรมการเองก็รอคอยเหมือนกันเพราะว่าหัดพูด
กำลังศึกษาภาษาเกาหลีอยู่ครับ
หัดพูดไปแล้วนี่คะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวต้องรอพูดใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
แล้วคุณโน้ตล่ะคะ
ผมไม่ต้องฮะลูกสาวเขาเดี๋ยวครับลูกสาวพูดแทน
ลูกสาวพูดแทนแล้วนะคะ
แตงกวาเขาว่าน่ารักเลยว่าอะไร
พูดสิพูดสิ
คิ้วขย่อนขย่อน
แหมจริงๆเลยนะอ่ะทีมที่2พร้อมหรือยังคะทีมที่2พร้อมแล้วไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ทีมกันเลยค่ะ
มันมาจากไหน เธอเป็นใครไม่สำคัญหรอก มันมาจากไหน ทางเธอจะไปไม่ขวางทางหรอก เก็บเอาไว้ทำไมเก็บเอาไว้ทำร้ายตัวเอง จุดให้เท้าเป็นไฟให้มันหายไปพร้อมในเพลง
มาจอยกันจอยกัน มาสิมาเจอกันเจอกัน มาจอยกันจอยกัน มาสิมาเจอกันเจอกัน มาจอยกันจอยกัน มาสิมาเจอกันเจอกัน มาจอยกันจอยกัน มาสิมาจอยกันเจอกัน